วันนี้เราจะทำกะเพราตับไก่กันนะคะ ก็เราจะมาดูการล้างก่อนนะคะ ทำความสะอาด ตับไก่นะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมันค่ะ แป้งมันเราใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ คลุกๆค่ะ น้ำเปล่านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปล้างนำไปล้างที่ ก๊อกน้ำได้เลยนะคะ ล้างผ่านน้ำเลย นี่เรานำไปล้างผ่านน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเลยค่ะ ก็เป็นหั่นเป็นเท่าที่เราชิ้นที่เราแบบโอเค โดยประมาณก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนของผักนะคะ อันนี้เป็นใบกะเพรานะคะ เราจะใช้เยอะๆเลยค่ะ เราชอบเราทำรับประทานเองนะคะ ก็ใส่ได้ตามชอบเลย แล้วก็วันนี้จะใส่แครอทนะคะ คือแล้วแต่เลยถ้าเราชอบทานก็ใส่ได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องใส่นะคะ เอาตามชอบเลยส่วนของผัก ถั่วฝักยาว ตั้งน้ำนะคะ เราจะมา ลวกส่วนของแครอทนะคะ ส่วนของแครอทนี่เขาจะสุกยากนะคะ เราก็จะลวกเขาก่อนค่ะ โอเคนะคะ พอแครอทของเราสุกนะคะ เราก็จะเก็บขึ้นมา ใส่ไว้ในน้ำเย็นนะคะ น้ำเย็นตู้เย็นนี่แหละค่ะ หรือว่าเราจะใส่น้ำแข็งลงไปก็ได้นะคะ กระเทียมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาโขลกกระเทียมกับพริกกันค่ะ ก็ตามชอบได้เลยนะคะ กระเทียมชอบมากหน่อยก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้พริกจินดานะคะ มีแต่สีแดงๆเลยค่ะ โขลกพริกกับกระเทียมเลยค่ะ ก็เราจะโขลกละเอียดหรือว่า หยาบแค่ไหนก็ตามชอบเลยนะคะ ถ้าเราทานเผ็ดได้ก็ ละเอียดละเอียดหน่อย แต่ถ้าเราไม่ชอบทานเผ็ดนะคะ เราก็โขลกแบบหยาบๆหน่อยนะคะ จะได้เคี่ยวๆออกมาได้ เพิ่มนิดนึง เราจะเอาหยาบประมาณนี้นะคะ ละเอียดประมาณนี้ โอเคนะคะ ใส่น้ำมันลงไปนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมที่เราโขลกนะคะ ผัดให้หอมก่อนนะคะ ใช้ไฟอ่อน พอกระเทียมกับพริกของเราหอมนะคะ ต้องให้หอมก่อนนะคะ เราก็จะใส่ผักของเรา เราก็จะใส่พริกนะคะ พริกชี้ฟ้าลงไป ตามด้วยผักค่ะ สะเด็ดน้ำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ เราจะใส่ตับลงไปเลยนะคะ ก็ใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ ตับเขาอาจจะสุกยากนิดนึงนะคะ ถ้าเราทำชิ้นใหญ่นะคะ ก็เติมน้ำนะคะ น้ำอุ่นหรือซุปลงไปนิดนึงค่ะ นิดหน่อยนะคะ พอ เขาเริ่มสุกแล้วนะคะ ตับของเราเขาเริ่มสุกแล้ว เราก็จะมาใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ซีอิ๊วขาวลงไปนะคะ แล้วก็ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรมนะคะ หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้ เราชิมดูได้เลยนะคะ แต่รสชาติที่ปรุงไปนี้จะประมาณกลางๆนะคะ โอเคนะคะ ตับของเราสุกแล้วนะคะ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ โอเคนะคะ ส่วนตัวก็จะชอบกะเพราสุกประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราปิดไฟกันเลยค่ะ ก็เขาจะหอมน่ากินมากนะคะ แล้วก็ตับของเราเขาจะนุ่มมากเลยค่ะ โอเคนะคะ กะเพรา น่าทานมากๆเลยค่ะ ตัวตับของเราที่เรา หมักกับนมไว้นะคะ เขาก็จะนุ่ม ไม่แข็งนะคะ กะเพราตับไก่ของเรานะคะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ